เฮ้ย ตัวเฮีย เออ ข้าคือนักฆ่า ข้าคือนักฆ่า ไอ้บ้า ทำกูหลอน ทำกูหลอน This is Sparta.
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Room Game Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม อ่า The Forest Forest ก็ เดินทางมาถึง part ที่สองแล้วครับ อ่า ผมได้รองเท้ากระต่ายแล้ว จาก part ที่แล้วที่ผม อยากได้รองเท้ากระต่ายมากเลย บังเอิญว่าไม่ได้ นี่เราก็ได้แล้ว ทุบซะ ทิ้งให้หมด นี่ผมก็ได้ อ่า เล่นนอกรอบแล้วก็ทำบ้านไปแล้วครับ อ่า เดี๋ยว รู้สึกว่ามืดแล้วอะ กองไฟ จุดไว้ก่อนนะครับ อ่า ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจาง คาบกลิ่นปลาร้าโชยมาแต่ไกล <laughs> จุดไว้ละ อ่า นี่ครับ ขวาเรา อัปเกรดมาโหดๆเลยครับ สับ เราก็ อ่า part นี้เราจะ เออ เดินไปไหนวะ นี่ผมเอายาง เอายาง มียางไม้ไหมเนี่ย ไม่มี อืม อืม เดี๋ยว เฮ้ยเราอยู่อ่า ที่ห่างเครื่องบินนี่ว่า อ๋อทางไหนวะ เมื่อกี้ถ้ำที่เราเพิ่งขึ้นมานะจาก part แรกครับ เป็นถ้ำที่อ่า part แรกครับเราขึ้นเพิ่งขึ้นมา เฮ้ยเมื่อกี้ตีไปแล้วเนี่ยผีหลอกไปเนี่ย นี่อ่ะ ทุบเลย เดี๋ยวเรา ปิ้งย่างครับ อ่าออกมามึงออกมา คนป่าแดกมนุษย์ทั้งหลาย นี่ หมุนไว้ก่อนครับ เอาไว้กินยามว่าง อ่าแล้วก็เราก็จะ เดี๋ยวขอมองหน่อย ไหนวะ กระต่าย กระโตยครับกระโตยอยู่ไหน อ่า รอเช้าครับเรา รอตอนเช้า เก็บ เก็บ เฮ้ยบักบักเฮ้ยอะไรร่วงเนี่ย <laughs> หนัง หนัง rabbit This is a rabbit เราก็จะรอกันอ่าตอนเช้านะ ค่ำคืนนี้ยังมีนอนก่อนดีกว่าเพราะว่ากลางคืนไม่มีอะไรอ่ะ อ่านอนไม่ได้เหรอ เออนอนไม่ได้เลยอะ เฮ้ยอาหารมาแล้วแดก แดกซะ โอ้ น้ำเราไม่มีนี่ฟราลาลา สวยเลย เฮ้ยนี่แฟร์เหรอมีเยอะจังเลย คว้างไป คว้างไปนี่อืม <laughs> รอเช้าครับเราต้องรอเช้าอย่างเดียวช่วงนี้ นอนหลับได้ไหมอ่ะ อยากให้มันเช้าแล้วอ่ะ นอนไม่ได้ด้วย ทำไมถึงนอนไม่ได้ อ่า และแล้วก็เช้าอันสวยงามของเราก็กลับคืนมาแล้วครับ ก็เช้าแล้วก็อ่า ตัดตัดตัดเก็บเก็บ แล้วเราก็อ่าเช้าแล้วครับ ก็เป็นวันที่เราต้องผจญภัย อ่า วิศพนี่ เอาไปเผาครับ เอาไปเผา เอาพัวไปเผา เอาพัวไปเผา <laughs> อ่า เราก็จะไปผจญภัยลงสู่ถ้ำต่อครับ เฮ้ยกระต่ายกระโตยกระโตย พังให้หมด พังให้หมด พัง ทำลายอย่างเดียวครับเรา พัง คว้าหัว อ่า ต้องไปเอานั่นก่อน โอ้โห เอ้ย ไปซะ หายไปไหน ไปไหน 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 มานี่ มา นี่ ซะ ดีดีมานี่ซะดีดี เก็บกวาดครับเราเก็บกวาด เก็บกวาดให้เอี่ยม ทิ้งไป เอา ทิ้ง เร่งไฟหน่อย เร่งไฟหน่อย เดี๋ยวผมไปเอานั่นก่อน เฮ้ย โอ้โห เลื่อนอย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่ มีเมียเมียเมียเอ้ย ได้แล้ว โอ้ อ่า เรามีนั้นละ โอ้ นี่เรามาอยู่แบบว่าดง นี่นี่นี่ถ้ำ โอ้ย มา มา เราเจอถ้ำแล้ว เราเจอถ้ำมองแล้วครับ เดี๋ยวขอปักหลักก่อนนี่ ปักไว้นี่เลย ทำการปักก่อนนะ ถ้ำมองครับ เราจะเข้าไปแล้ว เข้าไป มีอะไรไหมเนี่ยถ้ำมองนะ เอาละครับท่านผู้ชม เรา จะพาท่านผู้ชมเข้ามาสู่ถ้ำ ถ้ำมองนะครับ ที่ถ้ำที่ว่าแอบไว้แอบมองเฮ้ยพังได้ไหมเนี่ยนะ เฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับ <laughs> ไม่มีอะไร เอาละครับทางด้านของผมมืดไปหมดเลยช่วงนี้ โอ้ยผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง อะไรบางอย่างนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำแล้วก็มีเต็นท์อยู่ครับ ตอนนี้ผมขนลุกไปหมดแล้ว อ๋อเฮ้ยมี มีที่อยู่ด้วยเหรอ สามารถเฮ้ยหม้อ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  เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้เลยเดี๋ยว ขอกินก่อน เอาไว้นอนได้เหรอ แล้วไงต่อเราก็จะเดินเข้าไปสู่สู่ถ้ำข้างในต่อ จะไปดูครับว่าข้างในมันมีอะไรอีกไหม อ่าก้ม อะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ โอ้มันมีชั้นข้างล่างด้วยครับเดี๋ยวเราขอ แฟลงไปหน่อย เราจะดูครับว่าไปถึงไหน อ๋อโน่นมีถึงทางโน้น ว่าวอมาทำไม ไปครับ ขอเตรียมอาวุธหน่อย อ่า แล้วครับเราโยน flare มาแล้ว สว่างแล้วตรงเนี้ย ไม่กลัวแล้ว มา มีอะไรเข้ามา จะทุบให้หน้ายู่เลย ไหน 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 ซ้าย ซ้ายที ขวาที ซ้ายที ขวาที โอ้ มีข้างล่างอีกอะ เดี๋ยว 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 ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เราอยากรู้ครับว่ามันความลึกมันถึงขนาดไหน โอ้ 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 ดูข้างล่างนั่นสิ <laughs> มีอะไรเล่นแล้ว ดูนี่ครับ ดู เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 เราล่วงครับ เราล่วงครับ ขอขึ้นไปใหม่ก่อน ขอขึ้นไปใหม่ ขอขึ้นไปตั้งหลังก่อน <laughs> โอ้โห วางแผนซะอย่างดี มัน มันคงปีนขึ้นตามมาไม่ได้นะ โอ้โห บ้าเอ้ย วางแผนยังโหด เดี๋ยว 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 เราทำการจุดก่อน เออ ต้องจุดก่อน จุดแล้วก็ขว้างไป จุดแล้วเราก็ขว้างครับ นี่ ไอ้ อ่า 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 มา เราพร้อมที่ไปบู๊แล้ว อ่าแวเหรอแวเหรอแวแวเอาแวเหรอ เด็กเดนไอเด็กเดนเด็กเดนไอเด็กเดนไอเด็กเดน เด็กเดนเด็กเดน ทุบ ทุบเอามันบั๊กก่อนบั๊กก่อน มันบั๊กครับท่านผู้ชม ไอ้นี่ไม่เลย <laughs> อ่า เอากองเพลิงก่อน ก่อเพลิงก่อเพลิงก่อน <laughs> ผมจะเผาอย่างเดียวอะ เราหน่วยชาวพนักกิจ เผาอย่างเดียว มึงยังไม่ตายเหรอ มา ไหน มีตรงไหนไหมอะ ไหนอะเสียงเสียงเสียง นี่เปล่านี่เปล่า นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า หรือว่ามึงหรือว่ามึง อ๋อ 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 เด็กนรกไอเด็กนรก เด็กนรกนี่เอง ล่างมีอะไรไหมเนี่ย วางไปก่อน โอ้กระดาษเงินเพียบเลยเงินเอามาทำอะไรได้วะเนี่ย วางลงไปก่อน นี่แรงกว่าครับ ไป let's go มีไหมเนี่ย ลึกจริงๆเลย ลึกมากๆเลย ลงน้ำไหม เอาละสิ เดี๋ยวเราหาทิศทางก่อน ทางนี้ไปไม่ได้เหรอ ถ้ำนี้มันลึกเหรอ แสดงว่า อ่า ถ้ำนี้มันลึกครับ ถ้าเราจะไปเราต้องมีที่ดำน้ำก่อน ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะดูเดี๋ยว เนี่ยมันไปทางนู้นได้อะ แสงสว่างมาจากไหนอะ เนี่ยมาจากทางนู้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ เราลองดำด้วย โอ้ลึกมากเลย ก็ถ้ำนี้ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันลึกมาก ลึกมากเลย ขึ้นไปก่อน ปรากฏว่าถ้ำนี้ก็อ่า ลึก มันมันไม่ลึกหรอกเราต้องมีอ่าที่ดำน้ำก่อน ถ้าเรามีที่ดำน้ำเราถึงจะดำสามารถดำลึกๆได้ อันนี้ก็คือ พลาดไป ไม่เป็นไรครับ เราก็ขึ้นไปหาถ้ำอื่นต่อ ตกแตกตกแตกตกแตกดินนี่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 จุ๊บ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  ไปตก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  ปรากฏว่าถ้ำนี้เข้ามา เสีย เสียเวลาฟรีนะครับ ลงมาไม่มีอะไรให้เราเก็บเลย เราต้องหาถ้ำต่อไป เก็บแฟร์ เก็บอ่า มาสองถ้ำนี่พลาดหมดเลย ถ้ำนึงไม่มีระเบิดอีกถ้ำนึงก็ ต้องมีที่ดำน้ำก่อน โถ่เอ้ย ทำไมถึงสวยอย่างนี้ ตกแต่ไม่มีอะไรครับถ้ำนี้ เราต้องไปหาถ้ำต่อไป โอ้ตรงนู้นสวยมากเลยอะ โอ้ my god ครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ผมจะ เอาสักนิดหน่อยพอ ทีละถ้ำทีละถ้ำไป อ่า แล้วก็อ่า ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ อ่า แล้วคอมเมนต์หรืออะไรให้ก็ได้ครับว่าเอออยากจะดูต่ออะไรก็ หรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ ก็ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม คำใดวาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าแคสเกมไม่ดียังไงก็บอกกันได้ ผมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม วันนี้ต้องกล่าวคำว่า บ๊ายบาย กระต่าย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 อยู่ไหน เห็นนะ เมื่อกี้เห็น เฮ้ย บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่กับ เฮ้ย อาเฮีย เฮียหวัดดี โอ้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย